ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับผม อยู่ที่เมืองทองธานีนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ Honda นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรถที่ อ่า ผมว่าผมชอบแล้วกันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ รุ่นในงานนะ เป็นรถแนวผมนะที่ผมชอบนะ ช่วงนี้พักคลิปจีนกันก่อนนะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปค่อยดูต่อนะ เดี๋ยวตัวแรกมาดูกันเลย รถที่เราใช้งานอยู่นะ เจ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัวใหม่มาเราอยู่ที่บูธ Honda ไปดู เอ ดี วี กันนะฮะ คนเยอะหน่อยนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่พัฒนาก็คือโช้คนะ โช้คมีการเปลี่ยน เปลี่ยนอัปเกรดขึ้น แล้วก็ตัวปรับเหมือนจะย้ายมาอยู่ด้านบน ของเดิมนี่เหมือนจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านบนแล้วนะ โช้คหลังที่อัปเกรด แล้วก็สีนิดหน่อยนะฮะ แต่ที่แจ่มที่สุดเลยคือจอสีนะครับ จอดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ มันดูได้ไหมอ่ะแหมลองสตาร์ทดูหน่อย นี่ จอสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนปั๊มอันนี้ผมไม่รู้ อ๋อ เป็นของแต่งของ เอช ทู ซี นะตัวนี้ แล้วก็ชุดหน้าก็มี อ่า มีโคมที่กันไฟมาให้นะครับผม อันนี้เราหาซื้อแต่งข้างนอกได้นะ แล้วแต่คนชอบนะ ประกับก็เป็นแนวใหม่นะ นี่ประกับจะดู ดูเล็กกว่าเดิมนิดนึง แต่สิ่งที่ควรแก้ไขก็อุ้ยเหี้ยเหมือน เหมือนแต่แต่เท่าเดิมนะฮะ traction ล้อเป็นล้อทองนะครับผม อันนี้ก็สวยขึ้นนะ สวยขึ้นนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแต่งของ เอช ทู ซี นะ พร้อมด้วย Crash Bar นะฮะ แต่ผมว่าถ้าใครซื้อไปต้องเปลี่ยนแน่เลย เพราะว่ามันมันยังดูไม่บึ้กนะ มันมันมันยังไว้ไฟสปอตไลท์ไม่ได้ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ก็กันกันตรงนี้ได้เลย แข็งแรงแข็งแรงมากนะเอาตัวแต่งมีนู่นอีกอันหนึ่งตีนเป็ดนะฮะ เอช ทู ซี พร้อมด้วย rack ท้ายนะ rack ท้ายก็ เอช ทู ซี นะครับผม ยังไงถ้าใครมีงบในช่วง สองแสน นะผมก็แนะนำนะ เอ ดี วี นะตอนนี้ผมขี่ไปจีนมานะ รถโคตรดีเลยนะผมจะบอกให้ ราคาราคาเนี้ยรถโคตรดีเลยรอบนี้ให้ยางอะไรมาเอ่ย Karoo Street อีกแล้ว สิ่งที่เราอยากได้นะ Karoo Street หาซื้อไม่ได้ตอนนี้ผมใส่ ซี เอส ที ไปอยู่ อยากได้ยางมากนะตอนนี้ ยังไงใครสนใจก็มาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะครับผม ที่เมืองทองธานีนะครับ นี้ก็มีคนให้ความสนใจเยอะพอสมควรนะครับผม เอ ดี วี นะ รถเขาดีอยู่แล้วนะคันนี้ท่านจะไม่ต้องโปรโมทอะไรมากมาย ไม่ต้องเพิ่มอะไรขึ้นมามากมายนะ โอเค นี่ก็คือรถหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถหนึ่งคันที่ผมชอบนะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยไหมในงานนี้ผมจะดูอยู่ไม่กี่คันหรอกเป็นรถที่ชอบคันนี้ก็ เราเราดูเรามีแล้วนะก็เลยไม่ต้องดูมาก โอเคเดี๋ยวดูคันต่อไปเลยดีกว่า เอาคันที่ผมเฉยๆแล้วกันแต่ตอนนี้เป็นกระแสมากแต่ผมว่าแม่งสวยนะ แม่งสวยดีเลยล่ะ มันก็คือคันนี้นะครับผม Forza เจ็ดห้าศูนย์ โคตรสวยคุณผู้ชม ท้ายแม่งแบบท้ายโคตรดีอ่ะ แม่งดูดูสปอร์ตมากเลยนะคันนี้ ดูดู แต่คันนี้คิวยาวแน่ถ้าผมจะขึ้นไปไปซ้อนนะ คิวน่าจะยาวมาก ดูด้านหน้านะคุณผู้ชม ด้านหน้ามีปีกวิ้งด้วยนะเห็นไหมปีกวิ้งเป็นรถแข่งเลย แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ มองไกลๆเนี่ยคล้ายๆอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์นะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ถ้ามองไกลๆ โอ้โหอย่างเฟี้ยวฟอร์ต้าตัวนี้ แต่กระจกเขาแปลกๆว่ะ กระจกเขางงเงี้ยวแปลกๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ถือว่าสวยสวยสวยอยู่ เดี๋ยวลองดูพี่คนนี้ขึ้นคล่อม หน้าบึกนะฮะหน้าบึกมากเลยคันนี้สีน้ำตาล ท่อของเจ็ดห้าศูนย์นะปลายเงาเงาอยู่ สวยนะ ผมว่า มีความคล้ายไอ้นี่อยู่เนี่ย อะไรวะอินเทียก้าเจ็ดห้าศูนย์นะ มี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 ความคล้ายแต่แต่เหมือนจะสวยกว่านะ เหมือนปรับมิติมาได้ลงตัวมากกว่า แต่ช่วงท้ายๆบวกหัวมีความคล้ายอินเทียก้าอยู่ พอสมควร นะฮะ ปั๊มหน้าหลังนิชชินนะครับผม เบรกคู่นะ เอาอยู่ ระบบขับเคลื่อนเป็นโซ่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบซีซี โอ้ สุดยอด จอสีด้วยนะ จอสีแล้ว แถมมี cruise control ด้วยนะ เห็นว่ามี cruise control ด้วย โอ้ ตอนนี้คิวเต็มนะ ถ้าจะขึ้นไปลองก็น่าจะรอพักหนึ่งอะล่ะ สุดยอด สุดยอด สวย สวยว่ะ เป็นเล่นไป จากที่ไม่ชอบแม่งเริ่มชอบแล้วทรงแม่งดีว่ะ จริงเนี่ยทรงดีแต่เพียงว่ารถแนวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับเราตรงเราค่อนข้างจะ adventure หน่อยนะ ผมก็เอาแม่งไปแหกซะ เอาว่ารถดีไหมดีดีมากดีมากเลยฮะ โอ้โห คิวคอมบานตอนนี้ เดี๋ยวถ้าแป๊บจะลองขึ้นไปคอมมานะฮะ เอาเฮ้ยโช้คหลังอยู่ไหนวะนะ ตอนนี้หาโช้คหลังกันไม่เจอนะ โอ้งานดีว่ะ งานดีนะเนี่ยดูโอคัสคันนี้ หัวบันไดไม่แห้งแล้วคันนี้ ยาวๆไป อันนี้นะฮะเราก็จะลองคล่อมดูนะครับผม ว่าเป็นไงนะ เอออ๋อได้อยู่นะ นะสูงร้อยแปดสิบ เออขาได้อยู่นะฮะ ต่อได้อยู่อ่ะ โอเคละ <laughs> พอสมควร
ซื้อเลยไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง ลองคล่อมดูเห็นเขาคล่อมกัน หลายคนเหลือเกินเลยต้องลองดูบ้างนะ อ่าแล้วนี้ก็อยู่ข้างๆ Forza นะครับผมอันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี นะคันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะตอนนี้สองสองคันนี้โดนลุมตอมสุดๆเลยนะ ปีนี้ Forza ขายดีแน่การันตีเลยส่วน เอ็กซ์ เอ ผมว่าก็ขายดีเหมือนกัน นี่นะคันนี้นะ อ่า ท่อนะครับมีความคล้าย Forza แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยน่าจะใบเดียวกันเลยแหละ ทุกอย่างคล้ายหน้าจอคล้าย Forza แต่เป็น Forza เป็นชิวไฟฟ้านะอันนี้เป็นชิว manual นะเพราะเหมาะกับรถสายลุยนะจะไม่ค่อยใช้ไฟฟ้าให้ วงจรยุ่งยากนะครับผม เครื่องน่าจะตัวเดียวกันแต่ว่าปรับจูนกันคนละแบบเพราะว่าน่าจะเดินทางกันคนละรูปแบบนี่สิ่งที่ไม่เหมือนกัน คือพักเท้านะ นี่ของ เอ็ก เอ อันโคตรใหญ่เลยโคตรแบบ วางสบายกว่านะในส่วนของ Forza จะยังเป็นพักเท้าเล็กๆใช่ไหม ใช่นะฮะยังเป็นพักเท้าเล็กๆเหมือน เอ ดี วี เหมือน เอ ดี วี สามห้าศูนย์ หรือรถทั่วไปนะ แต่อันนี้ก็คือ work กว่านะ แล้วก็ต่างกันที่ยางนะเป็นซี่ลวดนะฮะยางซี่ลวดจะเหมาะเหมาะกับรถสำหรับสายลุยมากกว่า อย่าง Forza เป็นอ่าแม็กนะครับผมแม็กก็จะเหมาะกับรถทางดำมากกว่านะฮะ ส่วนคันนี้มีโช้คไหมเมื่อกี้ไปดู Forza ไม่มีโช้คอ้าวเหมือนกันเลยหาโช้คไม่เจอ เออรถเดี๋ยวนี้เขาจะกักโช้คแอบโช้คไปไหนวะเนี่ย <laughs> อ่านี่ใต้เบาะใต้เบาะนะครับผมของ เอ็ก เอ นะ น่าจะใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ นี่ไฟหน้าช่วงช่วงหน้าเขานะครับผม ช่วงหน้าก็จะประมาณนี้ แหมเป็นไงสว่างตาแตกกันทีเดียว ก็จะให้มิติที่ดูลุยมากกว่านะครับผม ไฟเหมือนสปอตไลท์มากๆเลยไฟหน้าก็สวยดีนะ สวยดีสวยดี อ่าตอนนี้โช้คโช้คก็มีก้านสปริงเอ้ยอ่าก้านโช้คไม้ด้วยนะครับผมเบาะเปิดปิด มีก้านโช้คไม้ด้วยนะฮะจะได้นุ่มนวล คล้ายคล้าย Forza มากครับผมแต่เพียงว่ารูปทรงบางจุด ต้องดัดแปลงไม่เหมือนกัน Forza จะดูป้อมอ้วนกว่า เอ็ก เอ ดี วี จะผอมบางกว่านิดนึงนะฮะ เอ็ก เอ ดี วี เนี่ยคนเอาไปส่วนใหญ่ไปติด rack แน่นอนสุดท้ายก็ป้อมคล้ายๆกันนะ คล้ายกันแน่นอน เฟี้ยวอยู่นะสีเหลืองเฟี้ยวอยู่นะ อ่าแล้วสิ่งที่มีมาเหมือนกันเลยตรงนี้ก็คือนี่เลยฮะ Cruise Control นะครับผมนี่นี่ ปลดล็อกความเร็วนะมีล็อกความเร็วแล้วตอนนี้ รถสมัยนี้มีหมดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปคันต่อไปของผมเลยดีกว่าอันนี้คือรถที่ให้ดูเนี่ยคือรถที่ผม ชอบทั้งนั้นเลยนะ อีกหนึ่งคันนะที่ชอบโอ้โหคันนี้ก็ไม่ได้เลย นี่ชอบมานานแล้ว ซี อาร์ เอฟ Rally นะฮะ อันนี้สีสันทำมาลายใหม่เป็นไง โฉบเฉี่ยวนะ สวยกว่าเดิม นี่ลายใหม่เฟี้ยวกว่าเดิม โอ้ นี่ก็คืออะไรวะ นี่ตรงนี้มีปุ่มออฟโรดด้วยคืออะไรวะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเอากล้องเอากล้องมาหน่อย นี่ตรงนี้นะฮะเราเจอปุ่มนี้คืออะไรวะ เออเดี๋ยวต้องถามพนักงานแล้ว A B ออฟโรดปิด เอ บี เอส ออฟโรดอ๋อปิดปุ๊บปิดตรงนี้ปุ๊บ พร้อมตะกุยเหรอหรือไง ใช่ไหม
ซื้อไหมครับ
สวยมากครับผม ซี อาร์ เอฟ Rally อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ บี เอ็ม Motorrad นะครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ อาร์ พันสาม ตัวจริงแม่งสวยมากเลยบอกเลย เฟี้ยวมากมาเดี๋ยวไปดูกัน โคตรสวยเลยนะฮะแต่ว่ารถก็จะแปลกไปนะครับตรงที่ไม่มีไฟท้ายนะด้านหลังเขาจะเป็นอ่าเซ็นเซอร์แล้ว ไว้คอยบอก ไว้คอยตรวจรถหลังนะครับผม แม่งไม่คุ้นตานะตอนตอนไม่มีไฟท้ายอะเราโตมากับรถที่มีไฟท้ายนะ ปิ๊บเบิร์บทุกอย่างสวยสวยขึ้นหมดเลยนะครับผม แล้วก็โครงก็เป็นโครงแบบใหม่แต่งานเชื่อมตรงนี้แม่งก็ยังดูแบบบ้านๆอยู่มากนะตรงเนี้ย handmade เหลือเกิน แต่ว่าก็แค่จุดนี้นะขอจุดนี้จุดหนึ่ง แต่ถามว่าสวยไหมแม่งก็สวยอยู่ดีอ่ะ ตอนแรกมีแต่คนบอกโอ้โหตัวเก่าสวยก็เยอะสวยก็เยอะมาดูตัวจริงตัวใหม่แม่งสวย ตัวก็เยอะดูไอ้รูนี้ดิแม่งเอาไม้เข้าไปได้เลยเนี่ย มีไว้ระบาย ระบายอากาศเลยนะฮะ ระบายหม้อน้ำเลย ปี๊บก็ดูใหม่ทุกอย่างดูเป็นรูปแบบใหม่หมดนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ด้านหม้อน้ำมีพัดลมด้วยนะ พัดลมมาเลย งานสีนะจะดีกว่าตัวเก่าหน่อยนะตรงนี้ งานสีจะดีกว่าตัวเก่าหน่อยเป็นสีเกล็ดทรายเลยนะครับผม สวยสวยสวยมากเลยอันนี้ เบาะน่าจะนิ่มกว่าเดิม ได้ข่าวว่า อาร์ พันสาม นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะแต่ยังไม่มีเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะต้องเป็นอ่า คัน คันอ่าสีเขียวนะฮะ เรียกว่าตัวออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้านะอันนั้นจะมี เขาเรียกว่าเกียร์ออโต้อะผมไม่รู้กันว่าลักษณะมันมันคือเกียร์อะไรนะมันมีชื่อของมันอยู่อะ ผมไม่รู้ผมเรียกไม่ออโต้แล้วกัน ออโต้ก็คือไม่ต้องกำคลัตช์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้ากันนะฮะ นี่คันออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้าคันนี้จะเป็นปี๊บสีดำจริงๆเรื่องปี๊บไม่เกี่ยวหรอกเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนกันได้นะครับผม เรื่องปี๊บเราเปลี่ยนกันได้ งานดีงานเนียนเหมือนเดิมไอ้นี่ร้อยถักก็ handmade เหมือนเดิมนะฮะ นี่ออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้าคันนี้ ไม่มีคลัตช์นะครับผมคลัตช์หายไปแล้ว คันนี้ไม่มีคลัตช์ เป็นตัวออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้าที่ มีจำกัดนะผมได้ข่าวมาว่าถ้าใครจะจองต้องรีบจองนะมีจำกัดนะฮะคันนี้ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะ นอกนั้นน่าจะคล้ายกันหมดฮะ อ่าแล้วก็แถมไอ้นี่มาให้อะไรวะ เนี่ยตะแกรงครอบสปอตไลท์ เรียกครับบ้านนอกตะแกรงถ้าครอบสปอตไลท์ ก็คืออารมณ์แต่งมาให้นิดนึงนะตอนนี้ยังไม่เปิดราคาเลยนะครับผม เอาเหอะไม่ต่ำกว่าล้านอยู่ที่ว่าจะเกินล้านสองไปเท่าไหร่ หรือล้านสี่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนี่อันนี้ตัวตัวใหม่นะดูดูมิติไว้ ดูมิติไว้นี่ตัวใหม่ แล้วเรามาดูตัวเก่านี่อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ไอตัวนี้น้อยใจเลย อันนี้เป็นตัว Ultimate Edition นะครับผม ดูไปดูมาคันนี้ของเดิมแม่งก็สวยอยู่แล้วนะแต่พอตอนวัดงานเครื่องงานงานสีอะ ตัวใหม่แม่งงานดีกว่า ไอ้ตัวเนี้ยดูกลายเป็นรถเก่าเลยนะมันยังเป็นโครงเหล็กถักอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นโครงเหล็กถักอย่างนี้นะในขณะที่ตัวใหม่เป็นเหล็กชิ้นเดียวมิติเดียวกันไปแล้วนะตอนนี้ เนี่ยข้างหน้าไฟอะไฟก็ใหม่เลยนะเป็นไฟดุกดิกด้วยนะเป็นไฟที่แบบว่าสตาร์ทเออไม่ใช่สตาร์ทดิเบิกกุญแจปุ๊บมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก่อนแล้วสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามที่เราเลี้ยวได้ด้วยนะ คือแม่งก็เจ๋งพออยู่แล้วอ่ะ มันมันก็สวยมันก็สวย มีอยู่ไม่กี่คันด้วยนะอันนี้ อืม คันนี้ล้านสามเก้าเก้านะครับผม คือแม่งแม่งก็แม่งก็สวยอยู่แล้วแต่ พอตอนเจอ อาร์ พันสาม แม่ง แม่งเฟี้ยวกว่าเลย แม่งเฟี้ยวกว่าเลยคือหน้าตาแม่งดู ดูใหม่ ดูดีกว่าบอกตรงเลย จริงๆเข้าใจนะว่าอ่าพันสาม พันสามคันนี้ R พันสาม จี เอส เฉยๆนะไม่ใช่ จี เอส เอ คันนี้ยังดูไม่เท่าไหร่นะยังดูเหมาะกับพวก เข้าป่าบ้าๆถึกๆมากกว่านะคันนี้ แต่ถ้าจะเดินทางผมว่า ถ้าจะเดินทางนะผมว่าเป็น จี เอส เอ นี่ โอ้โหเดินทางไกลนะ สบาย ส่วนคันนี้ จี เอส เฉยๆนะครับก็จะดูบางกว่าเล็กกว่านิดนึงนะ อย่างเฟี้ยวเลยจ้าอย่างเฟี้ยวเลยจ้า สุดยอดนะครับผมคันนี้ นี่ก็เป็นหนึ่งคันนะที่ชอบนะ เนี่ย พอได้ไหมถามว่าขาถึงไหมได้อยู่นะ ผมสูงร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้านะ ขาก็มีเขย่งหน่อยมันสูงเพราะอะไรบ้าวะ อ๋อจริงๆมันก็ปรับตัวลงได้นะ แต่ค่อนข้าง ถ้าเลี้ยวพลาดบนเนินเนี่ยบันเทิงแน่นอนบอกเลยงานนี้ นี่ล็อกอะไรวะ อ่า อ่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่บอกตรงว่าผมชอบมันตั้งแต่รุ่น อ่าแปดห้าศูนย์แล้วนะ จี เอส เอ นะครับผมไม่ใช่ จี เอส ตอนนี้ขยับมาเป็น เก้าร้อยซีซี นะงานก็จะเนียนกว่าเดิมนิดหนึ่งพอสมควรเลยแหละ งานพวกเครื่องพวกอะไรพวกนี้ก็จะดีกว่าเดิมนะ ส่วนใหญ่ก็ยังจะคล้ายเดิมนะจะมีเพิ่มเติมที่แรงม้าที่มากขึ้นแล้วก็ซีซี ที่เยอะขึ้นนิดนึงนะจากแปดห้าศูนย์ ก็บอกเดิมน่าจะแปดร้อยห้าสิบสาม หรือห้าสิบสี่ซีซีนี่แหละคันนี้น่าจะประมาณแปดร้อย เก้าสิบกว่าๆแต่ก็ตีรวมเป็นเก้าร้อยซีซีนะฮะ คันนี้ที่พัฒนาขึ้นนะฮะ ที่ชอบเลยนะก็คือที่พัฒนาขึ้นอะไรวะแม่งมัวฟังก็พูดลืม <laughs> อ่านี่ตรงนี้โช้คหน้าตัวเก่าปรับไม่ได้นะตอนนี้ข้างหน้าอันนี้ปรับได้แล้วนะปรับ rebound ปรับ preload ตรงนี้ได้ นี่เป็นสิ่งที่เจ๋งตัวเก่าปรับไม่ได้นะปรับได้แต่ข้างหลังนะเป็นไฟฟ้าส่วนคันนี้ข้างหลังเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ นี่ข้างหลังเป็นระบบ Dynamic จี เอส เอ นะฮะเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่แล้ว คันนี้จะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งก็คือถ้าแบกของข้างหลังหนักบวกกับปี๊บข้างหลังหนักมาก ถ้าหนักมากๆนะพูดถึงแบบอัดแน่นอัดอัดเยอะมากๆจะมีผลเสียตอนทำความเร็วที่ทะลุร้อยเจ็ดร้อยแปดเนี่ยคือมันอาจอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะ หน้ามันอาจจะสายได้นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีการสะบัดมาให้นะ นี่เขามีการสะบัดอยู่ด้านล่างนะ ก็คือมันก็คงแบบ ไม่ได้สะบัดง่ายๆนะอันนี้มีมาให้ครบนะสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์ครบเลยนะครับผม เนี่ยจริงๆอ่ะผมมาชอบคันนี้จริงๆมากเลยมันยังมีความเป็นแบบนะ มันชัดเจนนะว่าเป็น จี เอส บี เอ็ม แล้วมันก็ยังเป็น ดี เอ็น เอ ของไฟที่หน้าตา ไม่เท่ากันอ่ะอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวแบบไฟก้างปลาสวยอยู่นะ ไฟคันนี้แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวในตัวรุ่นใหม่แล้ว ออปชันเนี่ยคือเหมือนพี่ใหญ่เลยนะเท่ากับรุ่นพี่ทุกอย่างเลยยกเว้นสิ่งที่ต่างกันสามอย่างก็คืออ่าโช้ค โช้คนะครับผมระบบ โช้คหน้านะที่ของพี่ใหญ่เขาจะมีโช้คตรงแกนกลางนะแล้วก็เครื่องบ็อกเซอร์แล้วก็ด้วยเพลานะสามจุดนี้ที่ทำให้เขาแตกต่างกันนะฮะ มันเป็นมันเป็นจุดหลักที่ บี เอ็ม พันสองห้าสิบกับพันสามจะมีนะก็คือ บี เอ็ม รุ่นใหญ่จะมีอันนี้ก็เป็นขนาดกลางนะแต่ แต่หน้าตามันอ่ะใหญ่กว่ารุ่นพี่มันอีกใหญ่กว่าอ่า จี เอส พันสามอีกนะครับผม เนี่ยใหญ่กว่าตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยจอดข้างกันเนี่ยคันนี้ดูเล็กเลยนะเนี่ยคันนี้ นะฮะ แต่คันนี้เนี่ยคือแบบ
ตัวนั้นมันจะ
ดูบึกบึนอ่ะนะฮะ นี่นะคันนี้จะดูบึกบึนมาก เห็นไหมคุณจะเห็นไหมว่าด้านโค้งด้านข้างมันป้อม แบบ ชอบชอบชอบจริงๆผมชอบนะแม่งดูแบบ และขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผมรถที่ขับเคลื่อนด้วยโซ่เนี่ยก็จะจะมีผลดีตรงเรื่องการส่งกำลังนะครับ จะไม่เสียแรงส่งกำลังเหมือนรถที่ขับเคลื่อนด้วยเพลานะ โซ่ก็จะ งัดได้ดีกว่า แล้วก็ เราทำความสะอาดดูแลได้ แต่ถ้าเป็นระบบเพลาเนี่ยก็คือถึงเวลาแสนกว่าโลก็เปลี่ยนเลย ก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับ คนละแบบนะฮะ อ่าก่อนนึกอะไรไม่ออกนะเกี่ยวกับคันนี้ แต่เท่าที่รู้คือผมชอบชอบมันมาก ชอบตั้งแต่ แปดห้าศูนย์ แล้วนะฮะตัวนี้ตอนนี้เป็นมา เก้าร้อย แล้ว เราต้องรีบเอาก่อนที่แม่งจะขยับเป็นเป็น เก้าร้อยห้าสิบ อีกนะ เรายิ่งไม่ต้องการให้ซีซีเยอะอยู่ เรายิ่งอยากขับแบบ รอบต่ำประหยัดน้ำมันนะ คันนี้รอบต่ำขับรอบต่ำดีเลยล่ะ เป็นคันที่น่าสนใจนะครับผม คันนี้
สี่ล้อและสองล้อได้อย่างง่ายดาย
โอเคนะครับผมยังไงก็จบกันไปแล้วกับคลิปรถ
อีกทั้งได้มีการออกแบบความสูงใต้ท้องตามกฎ Twin Angle
หลากหลายที่ผมชอบนะฮะจะมีอยู่ประมาณสาม สี่ห้า คันนี่แหละ
ที่สามารถยกสูงทำให้เคลื่อนตัวออกจากหลุมหรือบ่อได้อย่างมั่นใจ
เป็นรถที่ชอบมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
สะดวกสบายทุกการเดินทางด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันล็อกความเร็วด้วยระบบ
คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะ เป็นอีกหนึ่งในนั้นเลยนะที่อ่า ชอบพอสมควรแต่น่าจะอยู่ด้วยกันยากเพราะว่า
Cruise Control พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยและระบบสั่งการโทรศัพท์มือถือ
เราค่อนข้างจะลุยอยู่นะ คันนี้ก็ดีนะคันนี้ก็ดีนะฮะ
จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Segment Display
แต่ว่ามันมันสบายไปนิดนึงโคตรสบายเลยรถ
ตอบโจทย์ทุกสภาพการ
บ้าบอคอแตกอะไรมีถุงลมด้วย ในโลกที่มีถุงลมนะมอไซค์นะคันเดียวในโลกโคตรเจ๋งแม่
และการท่องเที่ยวสไตล์ออฟโรด และนี่
นะครับผมเกียร์ ดี ซี ที หนึ่งพันแปดร้อย ซี นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปจีนกันต่อเลยนะครับผม
ซูซูกิแครี่
เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
รถกระบะอเนกประสงค์ที่เดินทาง